สวัสดีค่ะ พี่ป้อมจันเพ็ญหวานคำค่ะ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ กลุ่มสื่อสารความเสี่ยงโรคและภัยสุขภาพค่ะ สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่สิบ จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ค่ะ พี่ป้อมเริ่มรับราชการตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะคะ ไม่รู้ว่าทุกคนเกิดกันหรือยังคะ อาจจะนานไปหน่อยเนาะ ตอนนั้นเริ่มบรรจุครั้งแรกก็อยู่ที่ โรงพยาบาลกุดข้าวปุ้นค่ะ หลังจากที่รับราชการตรงนั้นเสร็จแล้วก็ พี่ป้อมก็ย้าย ไปทำงานที่โรงพยาบาลดอนมดแดงค่ะ ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ค่ะ จนถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ค่ะ ก็ย้ายไป ทำงานที่โรงพยาบาลลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญนะคะ เนื่องจากว่า บ้านพี่ป้อมอยู่ใกล้เนาะ พี่ป้อมอยู่บ้านหนองหลักอำเภอม่วงสามสิบนะคะ ตอนนั้นย้ายกลับไปดูแลบิดามารดาค่ะ ก็เลยย้ายไปตรงนั้น เสร็จแล้วหลังจากทำงานอยู่ที่นั่นก็ อยู่ประมาณสิบปีนะคะ ก็ย้ายมาช่วยราชการที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีของเราค่ะ ก็อยู่นี่ก็ เกือบห้าปีค่ะ แล้วก็ได้ย้ายมาที่สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่สิบแห่งนี้ค่ะ
พระบารมีเกียรติคุณเกริกไกรสยามชาวไทยได้แส่สองวันธนา
จะเป็นคนที่จริงจัง จริงจังกับงานทุกอย่างที่ได้รับมอบหมายนะคะ แล้วก็ต้องทำให้เต็มที่ค่ะ แล้วก็เป้าหมายเราก็เพื่อเครือข่ายเพื่อประโยชน์ของประชาชนเป็นหลักนะคะ ปัญหาอุปสรรคมากมายนะคะ ในการทำงานกว่าจะประสบความสำเร็จได้ แต่เราต้อง ก้าวข้ามทุกปัญหาไปให้ได้เพื่อ บรรลุเป้าหมายที่เราวางไว้นะคะการทำงานไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะการประสานเครือข่ายข้างนอกเนาะต้องอาศัยทั้งศาสตร์และศิลป์แล้วก็วาทศิลป์นะคะแล้วก็ สร้างการมีส่วนร่วมกับเครือข่ายด้วยนะคะ
ทรงพระพรเอ๋ยทรงพระพรได้เนายังทรงพระพร
ค่ะในเรื่องความภาคภูมิใจในการทำงานหรือการทำงานที่มี ผลสำเร็จนะคะก็ถ้า ถ้านับเฉพาะที่อยู่สครเนาะ ที่มาอยู่นี่ก็สามปีก็ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ถ้า ตั้งแต่ทำงานมาจนถึงปัจจุบันนี้ความภาคภูมิใจเยอะมากเลยค่ะทุกที่ที่เราไปทำงานนะคะก็จะ สามารถสร้างผลงานที่โดดเด่นในทุกที่นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ครั้งที่บรรจุอยู่ที่โรงพยาบาลกุดข้าวปุ้นนะคะก็ได้รับรางวัลพยาบาลเทคนิคดีเด่นของจังหวัดอุบลราชธานีนะคะพี่ป้อมก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะในการดู ผลงานให้ให้ทางเขื่องในนะคะส่งประกวดรางวัลเลิศรัฐตอนนั้นก็เป็นรางวัลเลิศรัฐ เรื่อง การป้องกันควบคุมโรค ไม่ติดต่อเรื้อรังนะคะ คลินิก เอ็น ซี ดี นะคะก็ส่งประกวดก็ได้รับรางวัล เลิศรัฐ ดีเด่นเหมือนกันนะคะอันนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจที่พี่ป้อมมีส่วนร่วมที่ช่วยขับเคลื่อนพื้นที่ การทำงานตั้งแต่รับราชการเนาะสามสิบเก้าปี จนถึงเกษียณนะคะมันไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะที่ทำให้ทุกคนสามารถทำงานอยู่จนเกษียณได้แต่พี่ป้อมทำงานตรงนี้นะคะก็ด้วยแรงผลักดันหลายเรื่องนะคะหนึ่งครอบครัวค่ะครอบครัวมีส่วนสำคัญมากนะคะในการที่ support เราเนาะในการทำงานไม่ว่าเราจะมีปัญหาอะไรนะคะครอบครัวก็เป็น ที่ support เรามีทั้งสามีมีทั้งลูกมีทั้งหลาน สอง การทำงานด้วยใจค่ะแล้วก็เพื่อเป้าหมายของประชาชนหรือเพื่อเป้าหมายของผู้รับผลงานไม่ว่าจะเป็นน้องเครือข่ายหรือว่าประชาชนที่รับบริการนะคะนี่ก็คือเป็นเป้าหมายที่เราอยากให้ทุกคนมีสุขภาพดีไม่เกิดโรคหรือมีโรคแล้วก็ไม่เกิดโรคแทรกซ้อนนี่คือเป้าหมายที่เราทำทำอะไรก็ได้หรือทำทุกอย่างทำทุกวิถีทางคิดวิธีการใหม่ๆมาช่วยขับเคลื่อนงานเพื่อให้ ประชาชนมีสุขภาพดีนี่แหละค่ะแล้วก็อีกอันนึงคือ พี่ป้อมมองว่าตัวเองเป็นคนที่ยังมีศักยภาพ ก็เลย ยังไงเราก็ต้องทำงานให้จนถึงวันที่สามสิบกันยาค่ะเพราะว่าศักยภาพในตัวเราจริงๆเรามีเยอะนะคะแต่ที่เราทำมาจนเกษียณจริงๆยังไม่หมดนะคะก็สามารถติดตามตอนหลังเกษียณได้นะคะขอบคุณค่ะ
ย่อมา เธอไทยองค์ขัตติยราชา สง่างามเรื่องพระนามองค์เจ้าฟ้า
ค่ะหลังเกษียณเนาะอันดับแรกพี่ป้อมขอพักผ่อนยาวๆค่ะโดยการท่องเที่ยวเนาะกับครอบครัวนะคะอันนี้เป็นอะไรที่พี่ป้อมชอบที่สุดก็คือการท่องเที่ยวนะคะพี่ป้อมเป็นคนที่ชอบท่องเที่ยวทั่วไทยค่ะไปทุกที่แล้วก็หนึ่งในนั้นการท่องเที่ยว ต้องขาดไม่ได้คือการไหว้พระนะคะวัดไหนที่ ขึ้นชื่อวัดไหนที่ดังๆหรือวัดไหนที่ศักดิ์สิทธิ์ของแต่ละที่พี่ป้อมจะพลาดไม่ได้ค่ะการทำบุญไหว้พระค่ะแล้วก็หลังจากนี้ก็ จะดูแลเลี้ยงดูหลานๆก่อนนะคะให้หลานเติบใหญ่ก่อนค่ะตอนนี้มีหลานอนุบาลกับหลานป หนึ่งนะคะสองคนก็จะดูแลตรงนี้ไปก่อนจนกว่าเด็กเขาโตแล้วก็ พ่อแม่เขาดูแลเองได้นะคะหลังจากนั้นพี่ป้อมก็จะใช้ชีวิตแบบ ชาวบ้านค่ะ อยู่แบบพอเพียงนะคะก็ ทำสวนทำไร่อาจจะทำนาบ้างนะคะอันนี้คือก็จะอยู่กับธรรมชาติค่ะใช้ชีวิตกับธรรมชาติให้มีความสุขตลอดชีวิตค่ะ ค่ะสิ่งที่อยากฝากน้องๆนะคะก็คือ การทำงานขอให้ เราทำงานด้วยใจนะคะถ้าใจเรารักในงานที่ทำเราจะทำงานนั้นได้ดีนะคะแล้วก็การทำงานให้ทำงานเป็นทีมค่ะไม่ไม่แบ่งแยกเนาะถ้าหน่วยงานไหนขอความร่วมมือเราแสดงว่าเราเป็นบุคคลที่มีความสำคัญนะคะเราต้องรีบให้ความร่วมมือกับทุกทุกกลุ่มงานเพื่อการทำงานนั้นออกมาในนามสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่สิบของเรานะคะ แล้วก็ ปัญหาอุปสรรค ในการทำงานมีไหมมีแน่ๆค่ะแต่เราต้องมีวิธีแก้ไขเนาะและก็จัดการกับปัญหาให้ได้นะคะแล้วก็จิตใจเราจะต้องเข้มแข็งนะคะในการทำงานแล้วก็ ทำงานจะได้ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็จากการทำงานมาตั้งสามสิบเก้าปีนะคะก็ ต้องขอขอบคุณนะคะทางหน่วยงานราชการ ทางหลวงเนาะได้ดูแลพี่ป้อมมาสามสิบเก้าปี มีเงินเดือนให้เราใช้นะคะจนเราเกษียณนี่ ไม่ไม่ธรรมดานะคะหน่วยงานราชการเป็นผู้มีพระคุณกับเราเหมือนกันเราก็ทำงานตอบแทนชดใช้จนวาระเกษียณนะคะก็ ทั้งขอบคุณหน่วยงานราชการอื่นๆแล้วก็ที่สำคัญขอบคุณทางสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่สิบนะคะที่ให้โอกาสพี่ป้อมได้ เข้ามาทำงานก่อนเกษียณในช่วงสามปีนะคะขอบคุณท่านผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่สิบค่ะท่านรองผู้อำนวยการ ทั้งสองท่านนะคะแล้วก็หัวหน้ากลุ่มทุกกลุ่มนะคะ พี่น้องชาวสคลพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะขอบคุณมากนะคะที่ ดูแลพี่ป้อมในระหว่างสามปีขอบคุณค่ะ
Lady and gentlemen, morning, lady and Gentlemen, welcome to อุบลราชธานี เว้าเป็นก่อนมายายเกวฟังน้ำเดวเบิ่งก่อนหน้าเล่าลังเล่าความเป็นมาอีปู่อียาอีตาอีนาย
สวัสดีครับผมอรุณสารทองครับซื้อลิ้นรุ่น ตำแหน่งพนักงานห้องปฏิบัติการสสามครับ ปัจจุบันปฏิบัติงานอยู่มาลาเรียคลินิกสารแวครับขึ้นตรงต่อ ศูนย์ควบคุมโรคติดต่อนำโดยแมลง สิบจุดสอง มุกดาหารครับผม
ปู่สั่งมาอีตาสั่งไว้คนผู้ไทยหักแพงเดียวเด้อ
ผมบรรจุครั้งแรก ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ครับ บรรจุอยู่ที่จังหวัดสกลนคร แล้วก็มาเฮ็ดงานอยู่นาแก่ ตอนนั้นก็ขึ้นกับนาแก่ก็ขึ้นกับสกลนครอยู่แล้วก็ไปเฮ็ดงานอยู่นครพนม ออกจากนครพนมก็คือมาอยู่มุกครับ
สองสามแปดแปดคือปีพศ กบฏหอ
ครับผมบรรจุครั้งแรกก็ปฏิบัติหน้าที่คือเป็นพนักงานเยี่ยมบ้าน ออกไปเยี่ยมบ้านแล้วที่อันเพิ่นมอบหมายให้ สี่ห้าตำบลเนี่ยที่รับผิดชอบหลังผู้ตะเก้าและแถวเมืองสกล ต่อมาปี สามเก้า ผมก็ได้ไปอบรม ตรวจอบรมจตบเพิ่นเดินตะเก้า ไปอบรมจตบมาพอปีสี่ศูนย์ ผมก็ได้มา เป็นตรวจ ตรวจครั้งแรกคือผมได้ไปตรวจอยู่ที่ชายแดน นครพนมกับลาว ครับบ้าน เล่าสวนกล้วยผมไปอยู่ได้ประมาณ สองสาม เดือนนี่แหละ แล้วผมก็กลับมาเมืองนาแก่ กลับมาตรวจอยู่นาแก่ หลังจากนั้นก็ เขาก็ย้ายขึ้นเป็นนครพนมอีก พออยู่นครพนม บ่ท่านถึงผมก็ขอน้ำเพิ่นมา เข้ามุกแล้วก็ขึ้นมาอยู่ได้ เอ็ม ซี สารเว แต่ก้อนผมก็อ้อเยี่ยมบ้านละ มาอยู่สารเวใหม่ๆกับมาเยี่ยมบ้านให้เพิ่นมาเจาะเลือดอ้อเจาะเลือดอ้อให้สุขศึกษา พี่น้องประชาชนตามหมู่บ้านที่เพิ่นให้เขตรับผิดชอบ
เต้นย่อเต้นย่องขึ้นผู้ลง นองแดดกะฮ้อนตกกลางคืนเจอวีวอน
ได้บรรจุมาอยู่ในหน่วยงานนี้คือความประทับใจของผม คือภูมิใจหลายหลายเพราะว่า ได้มาเอ็ดงานที่ซอยเหลือประชาชน เนาะบ้านเนาะบ้านหน้าคือ มักไปในหัน <laughs> การแต่งตัวแบบสะดวกสบายไปทำงาน ความชนบทอ้อตามชนบท มีว่าน้ำท่วม ทางบ่ยางกะผ่านมาแล้ว แล้วก็ งานนี้นี่คือ อยู่กรมควบคุมโรคนี่ มากที่สุดคือได้มู่หลาย <laughs> ได้เที่ยวหลาย เออ ไปบ้านเลือกก็ได้เที่ยวได้เอ็ดเที่ยวไว้สะก้อน <laughs> จันมาละไปเนี่ยเอาอยู่ชนบทเด้เขามารับมาบางทีพัดได้ยางเขาบ้านเขาพัดเขาว่าเอาจักรยานมารับเขา <laughs> เออมื้อนั้นเด้อมารับเอากูได้กูไปเขาไปโจ้เลือดบ้านชูได้ใครอยู่ได้นะครับผม
หังมีกันหลายฮีดสิบสองของสิบสี่ประเพณี หักษาไว้
ฝากถึงน้องๆที่ยังทำงานอยู่กับ การเฮ็ดงานนี่ ขันทำงานแบบสนุกสนาน แบบความสามัคคี แบบม้วนๆไปมันก็อยู่ได้นำกันไปเหิงเพื่อก็มีเครียดง่ายงาน งานเครียดๆก็สนุกสนานไปได้ทำความด้วยทำงานด้วยความ รื่นเริง เออสะดวกสบายเฮ็ดไปแบบสบายสบายเจอเฮา ก็อยู่ได้ จนเกษียณพุ่นละพี่น้องเอ้ยครับหลังเกษียณวันนี้ก็คือวางแผนไว้ก็ครอบครัวคือ อยากเลี้ยง งัวเลี้ยงควาย เอ่อคือสมัยเฮายังน้อยเลยอยากเฮ็ดลองเบิ่ง อยากลองเบิ่งเพราะว่ามันได้เฮ็ดอยู่กับครอบครัวนี่ คือความสุขของเฮา
ได้อยู่กินแต่เกิดจนตายไป สิเลย
ครับผมก็ขอขอบคุณ ศูนย์ควบคุมโรคติดต่อนำโดยแมลง โดยเฉพาะการนำของ หัวหน้าวรวุฒิจันทิและก็ทีมงานของ เจ้าหน้าที่ทุกคนที่อยู่ในมุกดาหารนะครับขอขอบคุณหลายๆที่เอื้อเฟื้อเพื่อแพร่ดูแลกับผมมาขอขอบคุณ ทั้งท่านผอ.สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่สิบอุบลราชธานีและก็ทีมงานเจ้าหน้าที่ทุกท่าน ที่ให้ความ เอ่อเอื้อเฟื้อผม ในการที่ผมเข้ารวมแต่ละเทือการอบรมการอะไรก็เพื่อนก็ให้ความอบอุ่นครับขอบคุณหลายๆครับ